เลยกันนะครับช้างป่าทำร้ายคนจากเหตุตกใจนะครับเป็นการทำร้ายผู้ใหญ่บ้านที่เข้าไปพยายามที่จะผลักดันช้างป่ากลับคืนสู่ป่านะครับแต่สุนัขที่พาไปด้วยเข้าไปเห่าในจุดที่ช้างหลบซ่อนตัวอยู่ช้างตกใจวิ่งเข้าใส่คนนะครับผู้ใหญ่บ้านที่ถูกช้างชนบาดเจ็บสาหัสครับ เมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมานะครับได้รับแจ้งว่ามีช้างป่าสามตัวออกมาจากเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูค้อภูกระแตภูกระดึงจังหวัดเลยนะครับออกมาหากินในที่ทำกินของชาวบ้านขณะที่เจ้าหน้าที่และผู้นำชุมชนติดตามเพื่อที่จะผลักดันช้างกลับคืนเข้าสู่ป่านะครับช้างที่หลบซ่อนอยู่ในพุ่มไม้ตกใจสุนัขที่เข้าไปเห่าทำให้วิ่งออกมาหนีกันกระเจิดกระเจิงเลยนะครับผู้ใหญ่บ้านโชคร้ายถูกช้างชนได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับขณะที่ชาวบ้านที่อยู่ในบริเวณนั้นก็อยากจะให้ทางการเร่งผลักดันช้างกลับคืนสู่ป่าเพื่อความปลอดภัยนะครับที่เห็นอยู่เมื่อสักครู่ก็เป็นสภาพอาการบาดเจ็บของผู้ใหญ่โสพลชินประทุมผู้ใหญ่บ้านสะพานยาวหมู่ที่สามตำบลห้วยส้มภูกระดึงจังหวัดเลยนะครับจากการถูกช้างป่าวิ่งเข้าชนแล้วก็ทำให้ซี่โครงซ้ายหักสองซี่แขนขวาหักก็มีอาการแน่นหน้าอกหายใจติดขัดนะครับก็นำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ ขณะเดียวกันนะครับในอำเภอภูริวัฒน์โชตินพรัตน์นะครับในอำเภอภูกระดึงก็บอกนะครับว่าก่อนเกิดเหตุเวลาประมาณตีห้าผู้ใหญ่บ้านโสพลที่ได้รับบาดเจ็บออกปฏิบัติงานร่วมกับหน่วยป่าไม้ลอยที่สิบเก้าเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรภูกระดึงพร้อมผู้ที่ติดตามไปนะครับก็เข้าไปจับผู้ลักลอบตัดไม้ทำลายป่าจับผู้ต้องหาได้สองคนยึดไม้ของกลางเป็นเลื่อยโซ่ยนต์ ไม้ประดู่แปรรูปและจักรยานยนต์หลังจากจับได้นะครับก็มีรายงานว่ามีช้างป่าสามตัวออกจากเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูค้อภูกระแตมาอยู่ในบริเวณสะพานยาวหมู่สามนะครับขณะออกช้างก็ตกใจเสียงสุนัขนะครับสุนัขก็เห่าแล้วก็วิ่งออกมาจากพุ่มไม้ช้างป่าเนี่ยก็เกิดอาการตกใจก็วิ่งเข้าใส่คนนะครับหนีกันไปคนละทิศคนละทางนะครับแต่ว่าผู้ใหญ่บ้านโชคร้ายถูกช้างป่าชนได้รับบาดเจ็บนะครับชาวบ้านที่ตำบลห้วยส้มบอกนะครับว่าขณะนี้ก็ได้รับความเดือดร้อนจากช้างป่าที่ลงมาหากินในพื้นที่ทางการเกษตรของชาวบ้านนะครับก็ไม่สามารถออกไปทำไร่ทำสวนได้ตามปกตินะครับเกรงช้างจะทำร้ายทางจังหวัดเนี่ยก็ต้องเร่งแก้ไขปัญหาให้กับชาวบ้านเขาด้วยนะครับรอการแก้ไขปัญหาอยู่นะครับเพราะว่าช้างออกมาหากินตามแนวที่มีการปลูกพืชผลทางการเกษตรของชาวบ้านครับ